ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ เฮ้ยจะเป็นฮ้อนจะเป็นเอาคัก
โอ้ยไปใส่มาใส่เดี๋ยวคือสิฮ้อนแท้
ย่างหา เก็บหนี้เก็บสินนี่ล่ะจั่งใดเจ้ามา
โอ้ยก็บอกแล้วว่างวดซ้อนงวด
เจ้านี่มันหลายงวดแล้วมาเทื่อใดบ่เคยได้จักเทื่อ
เอ้าแล้วมึงมันบ่ได้มึงมาเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เอา เอามา
ก็ยังบอกว่างวดซ้อนงวดบ่ได้บอกว่างวดใดเป็นงวดใดเดือนใดเป็นเดือนใดพร้อมเด้
โอ้ก็นั่นน่ะนัดเฮามื้อนั้นมื้อนี้เฮ้ยน้ำกินได้บ่นี่ ฮ้อน
โอ้ยน้ำมันเล็กน้อยเขามาเล่นเขามาโยนขวดเล่นอยู่นี่เลยบ่ได้เก็บ
อ๋อย้อนขวดอิหยังย้อนจั่งซี้บ่
เออ
โอ้ ข้อยเก่งเด้เขากำลังเฮ็ดตัวอยู่แน่นี่กินบ่ได้แม่นบ่
บ่บ่บ่
เฮ้ยเกือบ
<coughs> โยนเล่นซื่อๆ
เอ้ามาตั้งไว้ที่นี่
เนาะ โอ้อันกำลังฮิตเนาะอันนั้นน่ะเอาแม่ค่ะมึงอันโยนขวดน้ำตั้งได้นี่กูสิจ่ายเลขมึงเลยมื้อนี้ จ่ายงวดเลขค่าเลขเลย
ใส่นี่แน่นะ
เออ
เฮ้ย
เก่งอยู่ว่ะมึงเด้อ
จักแซมซะแล้ว
เออลองมึงดูว่าแซ่บไงน่ะ
หนึ่งสอง ก็บ่ตั้งจักเทื่อแล้วจังซี้เนาะ โอ้